ทุกคนดูค่าฝุ่นตอนนี้สิครับ โอ้โห มันเยอะมากเลย ยิ่งในกรุงเทพนี่ค่าฝุ่นสูงมาก และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนต้องมีในบ้านเลยนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศ เพราะอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
ฝุ่นในสมัยนี้ PM สองจุดห้า นี่มันหนามาก แทบจะเป็นหมอกกันเลยทีเดียว และบางคนที่ป่วยบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดจากฝุ่นที่เรามองไม่เห็นเนี่ยสูดดมเข้าไปและกลายเป็นโรคภูมิแพ้โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับและถ้ามีผู้สูงวัยกับเด็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยยิ่งควรต้องมีไว้เลย ฉะนั้นผมขอแนะนำ Smart Gen Air เครื่องฟอกอากาศ ขนาด สามสิบ ตาราง ดีไซน์สวยสีขาวสไตล์มินิมอลวางตรงไหนก็ดูดี และเห็นตัวแค่นี้เนี่ยน้องเขามีระบบปล่อยประจุไอออนเพื่อดักจับฝุ่นในอากาศได้ด้วยนะ ปรับระดับความแรงได้ถึง สาม ระดับ และยังสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงกรองอากาศชนิดพิเศษ สาม ชั้น และสามารถช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสริมความแข็งแรงด้วยชิ้นส่วนด้านในทำจากอลูมิเนียม เพื่อจะช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์ได้เป็นอย่างดีครับ ตอกย้ำความมั่นใจด้วยมาตรฐานมอกและมีการรับประกันตัวเครื่องถึง หนึ่ง ปี เสียเปลี่ยนให้ใหม่ทันที และถ้าอยากจะได้อากาศที่บริสุทธิ์ในสมัยนี้นะครับ
ที
ควรจะมี Smart Gen Air ติดไว้ที่บ้านสักเครื่อง สอง เครื่องถ้าหากอยากได้ กดในตะกร้าได้เลยครับ